สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อน ไผลงมาไผก็ใส่รถเนาะบาด เขาเจ้าบ่ให้นั่งใกล้กัน แต่ว่านั่งเป็นครอบครัวไผครอบครัวมัน นั่งเป็นครอบครัวไผครอบครัวมัน
ผู้ใดสิต่อยอดสร้างสา ศาลาโฮงธรรมของพวกเฮากะว่ามาสร้าง
คนก็บ่หลายดอกเนาะ เพราะว่าย้าน บางคนก็ย้าน เขาก็บ่ได้ลงมา
เพราะว่าเฮานั่นเนาะ 5,000 กีบ
โอ้ย พาข้าวหลายขนาดเนาะ
แม่เกด แล้วก็
มีทุกอย่างในพาข้าว
โชคกะหา แม่จันโท
ทางเทิงนี่ผู้เจ้าเขานั่ง ผู้เฒ่าเขานั่ง
ก็ 5,000 กีบเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ แต่โม่ต้นโม่หยังกะมาทางพี้เด้อ โอ้ย ก็เก็บบ่ทันได้เบิดเนาะ เฮาก็เก็บ
<laughs> อีแม่กะ
เนาะ ครอบครัวละ 5,000 กีบนั้นเนาะ
คนหน่อยเลย
อันนี้ก็
อยู่ตารางก็มาย่อมมาแย่มแล้ว ปกตินี่เวลาที่ศีลใหญ่หรือว่าประเพณีแบบนี้ คนสิหลาย คนสิเต็มแออัดเลย แต่ว่ามันกลัวย้านโรคเนาะ ไผก็ได้ เลยบ่ได้ลงมา พาข้าวยังทยอยลงมาอยู่เนาะ พาข้าว
ออกมาจากศูนย์
คนก็ค่อยทยอยทยอยลงมา
ครับ เที่ยวนี้เนาะ ไปบ้านนั่นบ้านนี่